ลียร์คนออกแล้วก็เคลียร์คนเข้าเอาให้ตัวเราพร้อมก่อน
ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
อย่ากดดันตัวเองสุดท้ายมันก็ได้ตีเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าตอนแรกแบบมันดีแล้วเว้ย ถ้าแพ้แบบ25คนแล้วแบบทั้งทีมอ่ะอันนั้นกูรับได้ แต่นี่มันแพ้แล้วมันแบบกูรับไม่ได้อ่ะแบบเนี้ยพูดยังไงเราทำมาดีแล้วอ่ะมันก็ต้องเห็นแก่ส่วนรวมด้วยเว้ยเพราะว่าทุกคนอ่ะเขาก็ง่วงเหมือนกันบางทีเขาก็อยากแบบว่าไปพักผ่อนเหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันติดที่ว่ามันเรารับปากพี่ไปแล้วไงมันไม่ได้แค่ fail แค่แบบคนในแก๊งเว้ยคนที่แบบว่าติดตามเราอ่ะมันก็ยังไม่อยากดูเราแล้ว ครับพี่อาร์ต
MD เอา protect ครับเอา protect
พี่เปาเป็นไงบ้างเนี่ยครับพี่
ครับคอลินเฟิร์สครับคอลินเฟิร์สกลับมาก่อน
เรื่องอะไรครับพี่
กลัวหนักใจไอ้เหี้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อน MD กลับมาก่อน MD กลับมาก่อน
เอาแก๊งเราก่อนผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัวแค่แบบว่ามันไม่พร้อม
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไอ้เหี้ยมันควรชนะเขาทุกไฟต์เว้ยไอ้เหี้ยเขาเมาหมัดแล้วอ่ะ3ไฟต์แรกเป็นของเราเราไปโดนไฟต์อุโมงค์อ่ะตีเป็น 2-1 พอ 2-1 ตอนแรกอ่ะ เขาเลือกแบบว่าสนามบินล่างกับเราเขาแพ้เรา2แล้วเขาโยกไป ในอุโมงค์1รอบเขาเป็น 2-1 2-1 ผมก็เลือกไปที่โล่งๆสนามบินล่างกับสนามบินค่ายทหาร ชนะมา 3-1 หลังลีเขาเลือกอุโมงค์เหมือนเดิมก็เป็น 3-2 ผมคาใจอ่ะผมขอแก้อ่ะไหนๆก็อุโมงค์แล้วมา
เอาไปแลนด์ห้องกันได้ไป
น้องมันก็อยากแก้ ไปแลนมาพอน้องมันก็อยากแก้ยังไงเขาก็อยากแก้ตรงนั้นอยู่แล้วน้องๆอ่ะคือมันแพ้ไป2รอบแล้วไงเป็น
เซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว
3-2 อ่ะพอแพ้อีกรอบเป็น 3-3 เลือกที่ใหม่ พอเลือกที่ใหม่ไม่ใช่แล้วว่ะมาเลือกเล่นสนามบินล่าง2ที่ที่เราถนัดไม่ใช่แล้ว โดนหมดเลยทุกที่ไอ้เหี้ยมึงแบบ
ไอ้ดิ
มึงมีกลิ่นอ่ะอันเนี้ย แล้วอีกอย่างมึงไม่พร้อมมึงจะเล่นทำไมวะไอ้เหี้ย กูก็ถามแล้วนะว่าพร้อมไหมอยากเล่นกันครับอยากเล่นกันทุกคนเย็ดแม่พอเอาจริงๆไม่ใช่ดิ มึงอยากเล่นกันทุกคนจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยคนดูมันหมดศรัทธานะเว้ยอย่างนั้นอ่ะ ถูกไหมล่ะ ขนาดคนดูยังเป็นคนดูคนดูยังอารมณ์เสียเลย ผมไม่แล้วผมอ่ะ ไอ้นั่นก็น้องไอ้เหี้ยนี่ก็น้อง รักษาหน้าพี่เด้ง ควยมาเคนให้ทุกอย่างแล้วไอ้เหี้ย ไปคุยกันดีกว่าปะ คุย ในขนาดกับแก๊งคอลินเฟิร์สมึงยังแพ้เลยไอ้เหี้ย พร้อมอันเนี้ยความพร้อมไม่มีด้วย บวกกับใจแบบไม่มาด้วย ตอนแรกมาครบอ่ะ25ใจมึงมาอยู่หรอก มึงแบบมึงชิวมึงติดมึงถอดสมองเล่นอ่ะ ถามว่าเล่นตามแผนไหมมันก็ตามแผนนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแผนเยอะแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ดีมารับพี่หน่อยน้อง ดี ดี
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ทางขึ้นสภารู้เรื่องรู้เรื่องเอาง่ายมึงรู้เรื่องอ่ะแค่นั้นเนี่ย ไอ้เหี้ย
เห็นผมเห็นผมเห็น
เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เจสไอเจส
สั่งเลย มันชนะอยู่เหรอเว้ยผมบอกคือความรู้สึกผมอะมันไม่ได้แบบชนะขาดขนาดนั้นเว้ย
มึงทำให้กูภูมิใจสักครั้งได้ไหมว่า
ผมก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมหงุดหงิดด้วยซ้ำแต่ผมไม่อยากแสดงออกมาให้คนดูเห็น ผมครับ แลนมาครับแลนไปแลนไปด้วย ผมครับน้องผมครับ
เสียหน้าจัดน้องโดนหักหน้า พร้อมไม่พร้อมก็ต้องเอาน้องไว้ก่อนดูไอ้ฟ้าเป็นตัวอย่าง
Section เกิดไหมเฮียแบบตอนที่เฮียดันไปแม่งผมนอนอยู่ใต้ตีนเฮีย บ่มีไผเห็นเลย
ก็สมมุติว่าไปล้อมันถ้ามันตีตรงนั้นถ้ามันตีตรงนั้นเราก็แพ้อยู่ดีเลือกไปเล่นทำยังไงอะสล็อตไม่พร้อม ไปเลือกเล่นกับเขาต่อเหรอสับคนไม่ได้ ไม่สับยังไงก็แค่ออกมาก่อนระยะหนึ่งเนี่ยวันสองวันเนี้ยไม่งั้นก็สับคนออกวันนี้เคลียร์คนออกแล้วก็เคลียร์คนเข้าเอาให้ตัวเราพร้อมก่อน
ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
อย่ากดดันตัวเองสุดท้ายมันก็ได้ตีเหมือนกัน สุดท้ายมันก็ได้ตีเหมือนกัน แล้วก็ค่อยเล่นใหม่ แค่นั้นเองไม่ใช่มึงเพิ่งแพ้มามึงจะเอาต่อคนมึงไม่พร้อมมี23คนหาย2อีก เนี่ยมึงดูดิเหลือหาย3อีกพูดผิด2หรือ3ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไปเล่นเขา25เขาก็นวดต่อดิ มึง reset ก่อนดิมึงไม่ใช่เหมือนมึงเสียแล้วมึงซุนน่ะ มึงได้อะไรกลับมามึงหัดใจเย็นบ้างดิ พี่เครียดไหมนี่พี่เครียดนิดนึงครับ โดนหักหน้าดิไอ้เหี้ยมันคนชนะมันมึงฟังกูนะคนชนะเขาจะพูดยังไงก็ได้เว้ยไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบ กูเซ็งเฉยๆแบบว่าตอนแรกแบบมันดีแล้วเว้ย ถ้าแพ้แบบ25คนแล้วแบบทั้งทีมอ่ะอันนั้นกูรับได้ แต่นี่มันแพ้แล้วมันแบบกูรับไม่ได้อ่ะแบบเนี้ย เหมือนกูทุ่มเททุกอย่างแล้วอ่ะ
โดนพลิกเอง
เฮ้ยมาคุยกันดิมาเฮ้ยมาคุยกัน
ก็ คุยกันที่นี่นะ
เพราะว่าทุกคนมันเต็มที่อ่ะไอ้เหี้ยพวกมึง กูไม่รู้อ่ะ
เอาเคลียร์ทีละเคสแหละอย่างเพื่อนจูดี้คนนั้นที่ออกไปก็คือออกไปยาวเลยติดต่อไม่ได้ถูกไหม
ไปแล้วติด
ไม่ผมเอาออกแก๊งไปแล้วไม่ต้องไปพูดถึง
อันนี้ไม่ได้เลย
อ่า
เลยอันนั้นนะโดนเอาออกแก๊งอยู่แล้ว
อ่ะ จุ๊บไฟสามไฟไหนไฟสามบิล่าหายไปไหนรอบหนึ่ง
อ่าครับพี่ ก็คือผมไอ้ไฟที่เข้าประเทศมาใช่ไหมครับ ก็คือผมแบบผมเผลอหลับไปครับ ผมเพิ่งมา
ฮะมึงเล่น story แล้วมึงหลับได้ยังไงอ่ะ
ผม
อันนี้แบบพูดแบบลูกผู้ชายเลยนะมึงหลับได้ยังไงเล่น
อ่า
story อ่ะ
อ่าโอเคนะครับไอ้นี่คือผมจะคือผมตอนเช้า ตอน
อันนั้นต้องแยกเป็น
TCM นะครับ
part นะอันนั้นคือปัญหาของตัวเราเองหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมี
อ่าโอเคครับใช่ครับ
story ถูกไหม
ใช่ครับพี่
เออ
นั่นแหละครับ
ไม่เราไม่เคลียร์ตัวเองอ่ะน้อง
แล้ว อันนี้ความผิดผมจริงๆเลยครับพี่ผมขอโทษจริงๆครับ
เออเรา จะพูดยังไงเราทำมาดีแล้วอ่ะมันก็ต้องเห็นแก่ส่วนรวมด้วยเว้ยเพราะว่าทุกคนอ่ะเขาก็ง่วงเหมือนกันบางทีเขาก็อยากแบบว่าไปพักผ่อนเหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันติดที่ว่ามันเรารับปากพี่ไปแล้วไง อย่างเงี้ยอ่ะอย่างนั้นพี่เปาเขาก็ไปทำงานของเขาเขาไม่ต้องแบบเข้ามาแบบมาเล่นลี่หรอกถูกไหมล่ะเขายอมเสียเวลาเพื่อมาเล่นแบ่งเวลามาเล่นลี่เลย
ใช่ครับพี่
อันนั้นน่ะมันปัญหาของเราเว้ยที่เราแบบว่าตอนเช้าพี่ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรคือมันคือปัญหาของเรา แต่ทีเนี้ยเราหลับเนี่ยปัญหามันเกิดดิ บวกกับไอ้นั่นแบบไม่อยู่อีก ออกแก๊งอีก มันไม่ได้แค่ fail แค่แบบคนในแก๊งเว้ยคนที่แบบว่าติดตามเราอ่ะมันก็จะไม่อยากดูเราแล้ว
คือมันเหลือ23ไงมันเหลือ23ใจมันก็ไม่ได้แล้วไงมันก็จบแล้วอะแต่แบบมึงจำนวนมึงไม่เท่าเขาแล้วอะ
มูดมันพังพี่อย่างเงี้ย
มูดมันพังแล้ว
ใช่ครับมูดพังด้วย
มูดพัง ตั้งแต่รอไฟแล้วตั้งแต่ใคร
แต่25ไอ้25ตอนแรกมึงสังเกตดูดีๆได้เลยนะมึงเล่นแบบ มึงเฉียบว่ะมึงเฉียบกับมันเยอะ
ครับดูออกว่าพยายามเก็บอารมณ์ไว้ข้างในไม่ระเบิดออกมาสู้สู้ SMD
คำครับ
ตลอด
พิสิทธิ์ มีใครอยากพูดอะไรกับเพื่อนไหมพูดได้นะ แล้วใครไอออกวอลไปอ่ะอีกคนนึงอ่ะตามจริงมันต้องมีเท่าไหร่อ่ะ24ป่ะ
23
24เพราะว่าไอ้นั่นออกไปหนึ่งแล้วไอ้นี่
ไอ้ตังพี่ตังไม่สบายพี่ฝากบอก
อ๋อโอเค เพราะสุดท้ายอ่ะอย่างงี้อันนี้จบกูจะพูดให้ฟังนะ อันนี้จากหมอเดานะ จบแบบคาใจอย่างเงี้ยสุดท้ายมึงจะทำอะไรก็ช่างเดี๋ยวมันก็ติดกับมึง สุดท้ายก็ไปสภายังไงก็ได้เล่นกันต่อ
แบบนี้สมควรเอาออกนะ
แต่ตอนเนี้ย
ไม่ให้ความ
ทางแก้คือ
เลย
ทางแก้คือเราจะไม่ทำแบบเดิม แล้วก็ ขอพร้อมจริงๆเว้ย ก่อนจะมี story กับเขาถ้ามึงไม่พร้อมมึงก็แค่เขาเรียกอะไรมึงก็ให้เขาไปแค่นั้นเอง มึงก็จำไว้ว่ามึงไม่พร้อมแค่นั้นเอง เขาก็จะถ่ายมึงอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นอะ ถ้ามึงก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วว่าถ้าเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้ลูกพี่ครับ ไอ้เดี๋ยวเราก็ได้ซ้อมกันอยู่ใช่ไหมลูกพี่
อะไรนะครับ
ใช่
ไอ้ต่อไปเนี้ยผมแบบว่าอันนี้ผมขออนุญาตนะลูกพี่คือสมมติว่าเราแบบว่า ให้ดีมันเซตไปเลยก็ได้นะลูกพี่แบบว่าไว้ใจมันอะไรก็ได้เล่นไปตามมันนะผมว่ามันได้อยู่นะลูกพี่3ไฟแรกเราก็ชนะอยู่นะหมายถึงว่าไว้ใจมันไปเลยแบบให้มันสั่งไปเลยเพราะว่าผมว่าบางที
มันไว้ใจแต่คนเราดิคนเราอ่ะมันต้องไปทางเดียวกันดิก็ต้องบอก
ใช่ลูกพี่ก็หมายถึงว่าต่อไปเนี่ยซ้อมใช่ไหมก็ให้ดีมันคอเป็นคอใช่ไหมลูกพี่แล้ว
ก็แทนเราสลับกันถูกไหม
ใช่ไม่ใช่แทนผมให้ไอดีมันไปเลยแบบว่าแล้วก็เราก็แบบว่าตอนเล่นอ่ะลูกพี่ผมอยากให้มันเป็นแบบว่าไอ้ดีคิดไปเลยแบบว่าหมายถึงว่าเพราะว่ามันก็แก้อยู่ในหัวมันไงบางทีเราไปขัดมันก็จะเป็น feel แบบว่า
เข้าใจ
เหมือนมันเสียความมั่นใจ
ก็ให้งั้นก็นั่นแหละก็ยกให้ดีไปหน้าที่ตรงนั้นดีก็
ขอไฟดีก็ไปเซตมาดีๆแบบว่าตอนดีก็ไปทำแผนมาดีก็ซ้อมกัน
แต่ดีต้องตะโกนนะดีต้องตะโกนนะตะโกนบอกเพื่อนในวอลนะโอเคป่ะแต่พวกเราไม่ต้องพูดในวอลนะเว้ย ให้มันสั่งอ่ะ เหมือนเสือเฉินนะไอเฉินนะ แค่นั้นเอง
แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องแก้เลยแบบ เรื่องดึงศพเพื่อนอะไรเงี้ยแบบช่วงไฟสองไฟแรกเล่นชนะกันคีนก็จริงแต่ว่า พอไฟหลังเหมือนได้ใจมั้งก็เลยแบบเล่นเอาบ้าเลยเล่นทั้งด่าทั้งอะไรเขาเต็มที่แต่ว่า
ใช่สติมึงหลุดเว้ยเหมือนมันเขาไปจี้จุดมึงตรงไหนหรือเปล่าแล้วมึงแบบมึงหลุดไม่เป็นตัวเองอ่ะ
ไฟอุโมงค์คือตามจริงเปิดไฟมาเราได้แต่ว่าสิ่งที่โดนก็คือแบบไม่หิ้วศพเพื่อนเพื่อนนอนตายกันแบบเกลื่อนเลยตรงนั้น ไม่ต้องแก้แล้วก็ไอจังหวะแบบว่าไฟกลางนวลแล้วแบบ
เดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟัง
เยอะก็จริงแต่ว่า ไฟกลางที่น้องๆบอกว่าบางอ่ะมันบางอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนเราถือศพกลับบ้านเยอะแล้ว จังหวะนั้นก็ต้องรู้ตัวเองดูสถานการณ์เอาว่าควรจะยื้อต่อจนตัวเองตายฟรีๆหรือว่า ควรกลับไปรวมกับเพื่อนอ่ะ เพราะที่เห็นก็คือยอมตายฟรีมากกว่า แล้วก็โดนเขาไปกัก แล้วก็สุดท้ายก็มันต้องมาเริ่มไฟใหม่
พี่คิมผมว่าเฮ้ยพี่กิตผมว่าเดี๋ยวค่อยพูดใหม่ เดี๋ยวอีกสัก2 นาที3 นาที รอแป๊บ
เหรอ
มี
รู้มือ
เริ่มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยพูดใหม่พี่
แต่มีคนไม่อยู่เนาะ
แม่งเอ้ย
ฮะ
พี่ต๊อด
โอเค
ฮัลโหลพี่ต๊อด
โอเค
อ๋อพี่ต๊อดไม่อยู่พี่ต๊อดเดี๋ยวค่อยพูดใหม่พี่กิต
ไม่ก็อันนี้แค่พูดให้น้องๆฟังเฉย
แพ้ดิมันเซ็ง
มีใครเก่าๆไหม
แบบนึงอาเป็ดประชุมกัน
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ตายเอฟเฟกแกหลุดโซน
พี่กิตนะมันน่าจะมาละอ่ะ
ใครนะมาเลย
อะไรนะ
มึงมาอะไรดิมึงอย่าเป็นเกียร์หลายรอบดิกูไม่ชอบนะกูบอกก่อนนะ
น่าจะมาแล้วผมพูดอย่างนี้นะ
ไม่มึงชอบเป็นเกียร์เว้ย
ผมสาบานได้เลยผมพูดบอกว่าน่าจะมาละ
อ๋อ
อ่ะต้องพูดต่อเลย
ผมบอกว่ามา
เคสก็คือแบบว่าเรื่องแบบว่าหิ้วศพเพื่อนกับการที่อันนี้ข้อเสียเราคือตอนนี้คือเรามั่นใจในตัวเองกัน
สู้
เยอะมากช่วงไฟแรกอะไรเงี้ยเข้าใจแหละว่าตอนนี้กำลังมาแต่ว่าหมายถึง
ปัญหาต้องมี
พอตีตายจริงๆอ่ะก็ควรโฟกัสเพื่อนด้วยที่ตายอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่แบบไหลไหลแล้วก็ด่าเขาไปเรื่อยเหมือนที่เราเตือนกันตอนที่เล่นที่ผ่านมานี่แหละแล้วก็ อันที่สองที่แบบสังเกตได้เลยมันเป็นทุกไฟเลยก็คือแบบ พอเราเปิดเขาสวยก็จริงกักบ้านเขาอะไรหรือกักบ้านเราอ่ะกักสวยแต่ว่าจังหวะที่เพื่อนหิ้วศพกลับมาเยอะก็คือการว่าไฟกลางเราก็จะบางเหมือนที่น้องบอกอ่ะแล้วคราวนี้คือน้องๆต้องสังเกตสถานการณ์เองว่าจังหวะนั้นควรจะยื้อจนตัวเองตายฟรีๆหรือแบบควรกลับไปรวมกับเพื่อนแล้วค่อยดันมาใหม่อะไรเงี้ย แต่ที่เห็นก็คือยื้อจนตัวเองตายแล้วก็โดนกักฟรีอะไรเงี้ย อันนั้นคือต้องไปแก้เรื่องของตัวเองเท่านั้นเลย
เฮ้ยมันคาใจมันยังอยู่ในใจไว้กูไม่ถามว่ากูแบบชอบไหมที่มันมาด่ามึงไอ้ตรงนั้นกูไม่ชอบหรอกแต่ว่า ถ้าเลือกตีต่อไปอ่ะมัน เละเข้าใจไหมคือคนเราไม่พร้อมเนี่ยอย่างไอ้ตังอ่ะต้องไปแล้วเห็นป่ะในวอลเหลือกี่คนอ่ะ20 คน มึงตีต่อเนี่ยกี่ชั่วโมงอะวันพรุ่งนี้เหรอ มันก็กดดันตัวพี่ที่ต้องหา ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าต้องไปปากตอแหลอีกว่าเฮ้ยพี่ขอคนเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเขาบอกไม่ให้ก็คือจบมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น เล่นไปก็แพ้
ก็คือทำอะไรไม่ได้ไงตอนนี้ไง
ใช่เว้ยมึง
ถูกไหมล่ะอืม
ต้องเข้าใจตอนนั้นคือ กูอยากให้พร้อมกว่านี้แล้วค่อยเล่นกับมันใหม่ เออ
ผมว่าซ้อมเถอะ
สอง
เออซ้อมดีกว่า
เพราะว่าตอนนั้นอะผมตายอะไรตายตายอยู่บ้านมันหมดใช่ไหม
น่าจะ
ไฟที่มันขึ้นสี่มั้งแบบไปเล่นกันอยู่ตรงหน้าแล้วไม่มีใครชุบด้วยไฟน่าจำได้ไหมไอ้ไฟเออนั่นแหละคือเราแบบ
เออกูเห็นแล้ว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 มันไม่มีคนเข้ามาถึงเว้ยเข้ามาถึงแบบยอมตายอ่ะสุดท้ายก็
ยังไม่ค่อยรู้อะ
อ๋อไอ้ตรงที่เรากักลูกกรงปะใช่ปะใกล้ๆลูกกรงปะ
กูรู้อยู่แล้วว่ากูตายอ่ะถูกไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงกลางไอ้ตรงโล่งๆอ่ะถูกไหม ดีเออน่าจะเข้าใจเดียวกันอ่ะ
ที่ ไฟที่มันขึ้นสี่อะอืม
เออนั่นแหละ ก็มันก็ชนกับเขาจริงๆอ่ะชนจนหมดอ่ะ ไม่มีถึงศพแค่นั้นเอง
เล่นกับเขารอบหน้าน่าจะมีปืนแล้วไหมลูกพี่
ต้องมีแล้วอันนั้นอ่ะ
งั้นก็ต้องซ้อมปืนละ
เอาปัญหาภายในแก๊งก่อนเอาตัวอย่างเอาอันแรกเลย คืออันเนี้ยจบกับเขามาแบบไม่สวย อ่ะต่อไปรู้อยู่แล้วผลอะไรจะตามมาไม่เล้าถ้าเขาพร้อมเขาพร้อมอยู่แล้วแหละเล้าอยู่แล้ว
อืม
น้องข้าวหน่อยอะไรหน่อย อันเนี้ยมึงก็ต้องเก็บอาการเพราะว่ามึงแพ้เขาแล้วมึงไม่พร้อมด้วย ใจไม่พร้อมบอกคนออกด้วยอันเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มึงยอมเขานะเว้ยอันนี้ไม่อยากให้ยอมหรอกแต่ว่ามึงก็แค่ มองโบแค่นั้นเอง มึงก็เดินออกมาเลย วันไหนพร้อมก็ไปเอาคืนแค่นั้นแหละ
เรื่องเราน้องๆน่าจะอยู่ได้มั้งเพราะว่าทุกวันนี้ก็โดนเราเป็นเรื่องปกติในพวกกางเกงนางไดมอนเฮดก็เราอะแต่อันนี้เขาไม่น่าเราจี้กว่าเดิมอะประมาณนั้น
อืม
เพราะอันนี้ไม่ถูกกันจริงๆอะไรเก็ตใช่ไหม
อืมต่อให้มึงมีเพื่อนอยู่ในแก๊งก็กูจะบอกไว้นะกูจะบอกคนอ่ะกูเคยพูดกับใครไปไว้ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่ะ กูเคยบอกแล้วว่าต่อให้เป็นเพื่อนกันขนาดไหนอ่ะมึงเคยอยู่แก๊งด้วยกันมาสุดท้ายวันไหนวันหนึ่งอ่ะเขาออกจากพวกเราไปหรือว่าเขาไปอยู่แก๊งอื่นอ่ะ
อืม
มันก็รักแก๊งนั้นอยู่แล้วอะ
มันโดนทั้งแก๊ง
เออ
อืม
มันรักแก๊งไอ้คนที่มันอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วแหละ มันออกไปอยู่แก๊งอื่นแก๊งไหนก็ช่างอ่ะ สุดท้ายอ่ะมันคำว่าขายเพื่อนมีไหมมันไม่มีจริงหรอกว่ามันไม่ขายแน่นอนไม่ขายแน่นอน จำคำกูไว้เลยว่ามันเป็นวัฏจักรของ FiveM อ่ะกูเล่นมากี่ปีก็ไม่รู้อ่ะมันมีให้เห็นนะเอาเป็นว่ามันมีให้เห็นแล้วกันคนใกล้ตัวกูนี่แหละ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมึงเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วต่อให้โฮปอ่ะเคยอยู่กับพี่มา ถามว่าอ่ะอยู่ด้วยกันมาจริงไหมก็จริงอยู่ด้วยกันมานานใช่มันช่วยแบบทุกอย่างเลย แก๊งหลายแก๊งอยากได้มันก็ยังเลือกพี่อันนี้เข้าใจความรู้สึกมันแล้วก็ อะไรมันทุกอย่างนะแต่ว่า พอเล่น story อ่ะความสัมพันธ์มันเปลี่ยนอ่ะชั่วขณะแบบว่าชั่วหนึ่ง ใช่มันก็ต้องเลือกคนในแก๊งมันอยู่แล้วมันไม่เลือกพี่อยู่แล้วเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเลือกคนในแก๊งมันก็เหมือนพี่ไง ที่เลือกพวกมึงเว้ย แต่ว่าพอจบมาแล้วอ่ะมันก็ต้องเราทำอะไรไม่ได้อ่ะเราแพ้เขาด้วยอ่ะ
อืม
เออพูดตรงๆก็ต้องพูดตรงๆแบบอันนี้ก็คือปาดตอแหลอ่ะเออ เพื่อแบบไม่อยากให้
เคลียร์
เออเพื่อให้มันจบอะ
ด้วยอืม
ทำอะไรไม่ได้เว้ย แค่นั้นแหละ ขยันเข้ามาให้ตรงเวลาแล้วก็มาซ้อมนะโอเคไหม แล้วก็ remind เซตใหม่ คนไหนเป็นโรคป่วยอ่ะประจำตัว บอกพี่ก่อนนะเว้ยก่อนเข้าแก๊งอ่ะ พี่จะได้รู้ไว้ว่าเออมึงป่วยจริงเป็นอาการนี้บ่อย
อาการอะไรลูกพี่
ป่วยไงครับป่วยเว้นระยะไงพอซ้อมปุ๊บป่วยแป๊บ มี story ง่วงแป๊บ แพ้มางอมแป๊บ มันมีหลายอาการคนเคยอยู่ MD อ่ะถามพี่เปาดิอาการแบบอยากออกแก๊ง หมดไฟปุ่มตัว E พังเออมีหมดมันผ่านมาหมด ไอ้เฮียจะเลิกเล่นอะไรนะแมวโดนรถชนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะขอพักแก๊งมีหมดอ่ะมันมีหมดอ่ะ
ก็อยากให้มันเต็มที่อ่ะเพราะว่าทุกคนมันก็เหนื่อยมาทั้งนั้นแหละ
ใช่กูไม่รู้หรอกมึงเข้าแก๊งมาจุดประสงค์เพราะอะไรกูไม่รู้นะกูไม่ได้สนใจตรงนั้นด้วย แต่กูโฟกัสแค่ในเกมแค่นั้นเอง เหนื่อยเว้ยมันเขาก็มากันเขาก็เล่นกันเต็มที่กันทุกคนอ่ะมันไม่มีใครเล่นไม่เต็มที่หรอก ไอ้นั่นมาตัวเปล่าเดี๋ยวให้เขารีตัวเอา เสียดายไม้ว่ะที่เพิ่งขึ้นไม้ไป แต่ไม่เป็นไร เพราะพี่เพิ่งลั่นมา
อุ้ยเท่าไหร่อะเฮีย
50,000ครับ
โอ้โห อีก50ไปเฮียมันครบไปเลยกลม
ครับแลน
ๆใช่อะผมอยากเห็นเฮียแบบขับตัวลาย
นั่นแหละก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็พรุ่งนี้ก็ มาก่อนทุ่มหนึ่งด้วยนะถ้าไม่มาไอ้แรงก็ปรับด้วยก็ได้เอาเลทได้15 นาทีอะไม่เกินทุ่ม15แล้วกัน
ได้เฮีย
พรุ่งนี้คือเชียงแลนด์ใช่ไหม
พรุ่งนี้
ยังก่อน
ยังครับเขาเลื่อนไปวันไหนนะ
วันเสาร์
เออวันเสาร์อ่ะใช่
โอเค
มันก็ดีอยู่ ชิงแลนด์เนี่ยต้องได้นะถ้าไม่ได้นี่แบบโอ้โห กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วชิงแลนด์อะ น้องๆในแก๊งคิดยังไงตอนนี้
ต้องมีคนมา
ใช่ครับใช่
ชิงแลนเล่นเหมือนชิงบ้านใช่ไหมลูกพี่
พี่ไม่รู้อ่ะอันนี้พี่ไม่รู้เขาก็ไม่ได้บอกอะไร
ใช่
น่าจะใช่มั้ง
ก็เข้า
ก็ก็เห็นรู้แค่ว่าเขาบอกว่าให้เสียเงินแล้วเอาของเล่นเต็มระบบอ่ะ
แลนจ่ายเงิน 2M ยัง
ได้ของเล่น unlimit เฮียเล่นได้ตลอดมันเทนนิสอ่ะ
เดี๋ยวก็ ไอ้ดีก็ไปศึกษาแผนไงปรึกษากับตายักษ์สองคนเดี๋ยวไทดี้มาเซตให้
ไม่เอาให้เลยให้เลย
เดี๋ยวผมไปปรึกษากับตาเหลี่ยมตาอะไรเอา
อืม
แบบจะได้มีหลายมุมมองไงไม่ใช่อะไร
พี่เดย์มีเข้าวะ
ลองใช้แผนตะยักไม่น่าแผนตะยักก็ดีนะ5-5น่ามาอยู่
มันเหมือนชิงบ้านถ้าเกิดเหมือนชิงบ้านนี่แบบเดี๋ยวเลยนะ
เว้นมีเข้าไหมอ่ะ
ให้บางที
อุ้มศพเขาบ่ได้แต่ว่ามันจะนัวโคตรนัวเลยชิงเหมือนชิงบ้าน
มันต้องเลือก position ที่ไม่เจอแก๊งอื่นเยอะ
ใช่ใช่
ไม่เอาหรอก
พี่คิมมีข้าวไหมครับพี่คิม
พี่พีเคสวัสดีครับ
มีครับน้องเลขอะไรครับ
เลข744ครับพี่
สวัสดีครับไอ้
โอ้โหจานสุดท้ายใช่
พี่พีเคสวัสดีครับพี่
ไอ
ครับ
สวัสดีครับพี่
ไอโอเว่นเว่น
ครับพี่ครับ
เออมึงก็จำไว้เนี่ยมันมึงลองเล่น story แล้วมึงรู้สึกไงอ่ะกดดันไหมกดดันอยู่แล้วถูกปะล่ะเพราะมึงก็ไม่อยากแพ้นั่นแหละ
ครับพี่ใช่
เออมันก็คือความในใจพี่มาตลอดนั่นคือที่ทำมามันก็ไม่อยากแพ้หรอกเว้ยเพราะว่ามันมีคนที่คาดหวังที่มัน support ที่เขา support พวกเราอะแค่นั้นเองมันก็ต้องแคร์เขาด้วยเว้ยถึงเขาจะเม้นด่าหรือว่าเม้นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเห็นเราแพ้แค่นั้นเองแต่กับแก๊งแบบไม่ได้ว่าเขาถามว่าเขาเก่งไหมเขาก็เก่งอะแต่ว่ามึงคนเก่งมากกว่านี้
ไม่หรอกถ้าพี่มองว่าถ้าจะแพ้ควรแพ้แบบมีอะไรมากกว่านี้อย่างนี้มันแพ้แบบยังไงไม่รู้แพ้แบบคาใจอ่ะ
ชนะเข้ามา 3-1 ควรเป็น 4-1 อะหรือว่า 4-2 อะอย่างเงี้ย
ควรจะแพ้แบบคนครบหรืออะไรกูจะไม่คาใจเลยอันนี้กูคาใจจัดเลย
อะไรเบื้องคนขาดบ้างรีเมืองแล้วคนหายปุ๊บเข้าคิวช้าบ้างอะไรบ้างกูก็ไม่รู้ละคุณดูคิดว่าไงครับพี่เอกคิดว่าไงไอ้ที่ก่อนคิดว่าไงงั้นพรุ่งนี้ก็มาปกติแล้วก็วันนี้วันอะไรนะวันศุกร์ใช่ปะวันนี้วันอะไรอ่ะวันพฤหัสหรือศุกร์อ่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์อันนี้
วันนี้วันศุกร์แล้ว
ครับ
ตอบแล้วบอกว่านั่งหลับร้านในร้านเกม
นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลับไปหลับแป๊บเลยก็ให้หลับไปก่อนบอกหลับเลยหลับเลยไม่ต้องกังวลอะไรแล้วให้น้องมันหลับไปมันง่วงใครมีค่าบ้างอ่ะขอซื้อต่อหน่อยขอหน่อยอันนึง
เนี่ยน้องเอาพี่ไปแล้วเรื่องอะไรครับ
กระเป๋า279ครับพี่279ห่วยเห็นปะล่ะ
ครับ
อะไรแต่ละอย่างก็ไม่รู้เปิดที่เท่าไหร่วะกาชา
น่าสงสารไอ้ซิงนะโดนเป็นบ้าอะไรไปต่อยกำแพงแล้ว
ทำไมอ่ะไอ้ซิกเป็นไรอ่ะ
ไปต่อยกำแพงแล้วลูกพี่ดูมันดิ
ไปต่อยทำไมอ่ะ
มึงอย่าแพ้บ่อยดิกูขี้เกียจซ้ำเติมมึงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แค่ผมดิ มันทั้งแก๊งกิติศักดิ์มันต้องทั้งแก๊งไว้คนละมันไม่มาหวังอะไรที่ผมอะผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นไอ้เฮียถามว่าผมเล่นได้ไหมผมก็พอเล่นได้ ทุกคนในแก๊งมันก็มีมุมฟรีกันทุกคน มันไม่มีใครเก่งแบบโอ้โหกูยืนขนาดนั้นหรอกไอ้คิมโตเก่งๆเนี่ยมันก็ยังล่วงได้เลย เออ
ไม่
มันเล่นเป็นทีมดิ25คนอ่ะ
ไอเจนมีเข้า
ผมไม่ได้อะไรเลยเว้ยที่มันด่า
ยังไงนะน้องคือยังไงนะว่าไงนะซิก
อะไรนะพี่
พูดว่าอะไรนะ
คืออันนี้ในมุมมองผมคือผมมันไม่ได้อะไรนะเว้ยที่เขาด่าพวกวาสนาอะไรที่เขาด่าพี่ก็น่าจะรู้ว่าส่วนมากเขาจะด่าแค่พวกผมถูกไหมทั้งที่แบบบางทีอ่ะ
ไม่ได้ด่าเลยพวก
คือผมไม่ได้ไปด่าแม่งอะไรแบบไปจี้อะไรของมันเลยพี่
เอาแบบ ตรงๆไหมจำเสียงได้ไฟแรกไฟสองอ่ะไอ้เจ็ดเนี่ยตัวด่าไอ้แสกกลางเขาจะ
แต่คือแบบสุดท้ายยังไงมาผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเว้ยแต่สุดท้ายมันมาพูดมันรู้สึกมันแรงไปอ่ะ
ก็บอกแล้วมึงไม่เคลียร์กันตรงนั้นเว้ยมึงก็เห็นไหมมันก็มาขาดใจกันอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะล่ะกูบอกแล้วมันจบมาไม่สวย
ก็พี่ดูดิไอเว่นก็พูดไปแล้วมันสุดท้ายมันก็พูดมาแบบนั้นนะพี่สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้พี่
อารมณ์ไงน้องอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยกูบอกแล้วถ้าคุยจบที่สภามันไม่มีหรอกมันมีอีโก้ในตัวทุกคน ก็บอกว่าต้องแยกมาคุยแบบหลังโกอ่ะแบบไม่ stream อ่ะจะได้จบไปเว้ยถ้ามึงมาคุยกันอยู่ตรงหน้าสภามันมีอีโก้ทุกคนอยู่แล้วแหละ
เหมือนที่เราไปเคลียร์ไดวันเฮดอะประมาณอะ
จะคุยกับใครไอ้โฮปเหรอ
น้องมันแบบมันบอกว่าแรงไปไงก็ถามว่าแรงไหมมันก็แรงมันก็แรงแหละ แต่ว่าพี่แม่นี่แล้วแม่นี่แล้วแหละถ้ามึงอยากคุยก็ต้องเป็นพี่เปาอะเพราะว่าผมแบบโดนถอนงอกไปแล้วไงพี่
มันโดนด้วยเหรอ
โดนผมโดนผมรู้อยู่แล้วอะผมรู้อะ
ให้พี่คุยส่วนตัวเหรอคุยยังไงครับ
มึงอยากคุยไหมเราต้องถามน้องอะพี่มึงอยากคุยไหมมันจะได้จบ
มันจะจบนะเดี๋ยวนอนไม่หลับนะไอสัตว์
ไม่คือเอาง่ายๆนะ
ในความมึงอธิบายให้พี่เปาฟังก่อนดิว่าที่มึงแบบไม่โอเคอะมันแรงอะสำหรับมึงอะคือคำไหน
คำที่เขาพูดว่าแบบเหมือนหากินอะไรพวกแบบนี้ครับ
อ๋อ
มัน
ที่แบบว่าบางทีพวกผมอะไม่ได้ไปด่าอะไรของมันเลยนะพี่
คือต่างคนมันก็ต่างมีมุมของตัวเองไงพอมัน
เข้าใจใช่ครับ
มันจะเคลียร์กันไม่ลงตัวเผลอๆเรียกไอ้โฮปมาแล้วแรงกว่าเดิมอีก
ใช่เพราะไงเขาต้องถามกลับว่า
เอาใหม่ reset ตัวเองเล่นเกมให้สนุกเฮีย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สุดท้ายมันอยู่แก๊งเดียวกันก็ต้องโดนเหมารวมอยู่ดีอ่ะ
หรือเราจะไม่รู้ว่าพี่ก็ลำบากใจอ่ะคือถามว่าเคลียร์ให้ได้ไหมเคลียร์ได้แต่ว่ามันคนละมุมอ่ะคือต่างคนต่าง
ใช่ใช่
อยู่แก๊งเดียวกันมันโดนเหมารวมอยู่แล้วพี่
ใช่เพราะมันอยู่แก๊งเดียวกันแล้วมันแล้วถ้าเราไป
ที่คนดูด่าที่คนดูรำเพราะหวังดีครับ
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยซวย
สู้ๆนะครับ SMD No 0.1 ตลอดไป
ผมว่าไม่ต้องไปคุยหรอกพี่
กูเป็นกูก็ไม่ต้องคุยหรอกเพราะว่ามันคุยกันไปแล้วนะสภามันจบมาไม่สวยแล้วต่อให้มึงถ้าแบบ
ไม่สวย
รอวันที่มึงเอาไปแก้เขาแล้วมึงชนะมาดีกว่า
เข้าไปแก้ก็ได้ไม่ต้องซี
เอางี้พี่หน้าสภาพี่ได้ยินไหมล่ะพอไอ้เว้นพูดบอกว่าโอ้เสียงไปกินนม
ได้ยินเขาได้ยินกันหมดเลย
ไอซิกมึงไม่ต้องกลัวคนในแก๊งจะคิดว่าแบบอะไรเหมือนที่คำที่เขาบอกหรอกคนในแก๊งมันก็ไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก
ก็เนี่ยไอ้ดีก็อยู่กับไอ้โฮปมาเนี่ยมึงถามมันเนี่ย
อยู่ด้วยกันก็รักกันเว้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยผมกดเจน
นั่นแหละมันอย่างที่พี่เปาบอกอะทุกคนมันมีมุมมองของตัวเองอะ
คือมึงก็เต็มที่เว้ยมันไม่มีใครเขาบอกว่าเข้าในแก๊งเนี่ยไม่มีใครมองมึงเข้ามาหากินอะไรหรอกมึงก็มาเต็มที่ทุกคนอ่ะ
มึงก็อย่าไปคิดอย่างนั้น มึงก็อย่าความคิดความพูดคนอื่นมาใส่ใจมากมันก็แค่นั้นแหละถ้ามึง แบบพวกพี่เข้าใจก็ทุกคนก็เข้าใจมึงอยู่แล้วคนในแก๊งเข้าใจ
แค่มึงก็ทำตรงนี้ให้เต็มที่แค่นั้นเองพิสูจน์ตัวมึงอ่ะ
ก็จบถ้ามึงอยากจะพิสูจน์ตัวเองมึงก็ทำให้มันเต็มที่แล้วมึงก็ชนะเขาแล้วมึงก็คุยจบกับเขาก็จบแล้ว มันก็มีงานแก้อยู่แล้ว ไม่เห็นยากเลยแต่ตอนนี้มึงจะพูดกับเขาพูดไม่ได้
เราเข้ากับไปลบคำพูดนั้นไหม
เพราะว่าคนชนะคือคนที่ถูก
ใช่คนชนะที่คนที่พูด
เขาไม่จำหรอกคนแพ้เขาจำคนชนะเว้ย
ไม่อยากเล่นปืนหลังบ้านนะ
ที่ผมด่าเขาไปอ่ะ แค่เด้งให้พวกเพื่อนผมไงพี่
ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นไปแล้วมันมาคนละมุมไปแล้ว
กูเข้าใจว่ามึงเด้งให้เพื่อนมันก็ทุกคนแหละเห็นไหมมึงบอกมึงยังเด้งให้เพื่อนมึงเขาก็มีมุมมองของเขาไงอย่างที่พี่เปาเขาบอกอ่ะ เขาก็ต้องเด้งให้คนในนั้นเขาเหมือนกันที่เราไปด่าเขา
เพราะต่างคนต่างเด้งแล้วจะลงตัวยังไงอ่ะถ้าจะเย็นก็จะเย็นคู่มันจะเย็นคู่กันเหรอมันต้องร้อนคู่ร้อนคู่ก็พังอย่างดีเฮีย
ถ้าถามว่าตอนเนี้ยเลือกใครกูก็ต้องเลือกพวกมึงเพราะพวกมึงอยู่ในแก๊งพี่ไง
แล้วมันก็ต้องเลือกพวกมันต้องเลือกพวกมันแล้วจะลงตัวไงอ่ะไม่มีหรอก
อย่าไปคิดมากเลยพี่ผมว่า ปวดหัว
ถ้าจบวันนี้ก็คือจบแพ้ก็คือแพ้แล้วก็ นั่นแหละรอบหลังก็ไปซ้อมแล้วก็เตรียมคนมาให้ครบก็จะจบแล้วพี่มองว่าถ้าพี่แพ้25 25พี่จะไม่เสียใจเท่านี้นะไม่เซ็งเท่านี้
เหมือนกัน
เอาตรงๆคือไม่ได้อะไรหรอก
บวกกับน้องไอ้ เหม่อให้เราเห็นด้วยผมเห็นใครชุบมาไม่รู้อะแม่งยืนเหม่อให้เขาแทงอะเขาเอาไม้ตบอยู่นะ
จริงแล้วถ้าเหม่อให้เห็นนี่คือแบบใจเสียเลยนะใจกูเสียเลยนะ มันเสียทุกคนแหละตรงๆ
ไอ้ไปโดนอีโมง่ายๆแม่งยังรู้สึกดีกว่าอีกไอ้แค่ยืนเหม่อ
เหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้น
ใช่ แต่
ไม่เจมึงไม่เอาแล้วนะรอบหน้าน้อง
มันเกิดขึ้นไปแล้วไง
เจอยู่ไหม
อะไรไม่ได้อะอยู่ป่ะเจอะ
ไปแล้ว
โอเค
น่าจะนอนนะมีง่วงเปล่า
ช่างมัน ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วช่างแม่ง
ย้ายของเข้าคอนโด
เกิดขึ้นไปแล้ว
จะ
ซ้อมแล้วก็แก้แล้วค่อยไปกลับไปเล่นใหม่
แต่ต้องรู้ตัวเองว่าเรา
เซ็งเปล่ารู้สึกไม่ดีเปล่า
ต้องซ้อมให้มากขึ้น
พอแล้วแค่นอนไม่หลับเอง
เหนื่อย
เปลี่ยน
<laughs>
อะไรนะแลน
เปลี่ยนหมดได้ พวกอยู่ในฟอร์ซ้าย
เออไปพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ค่อยมา
ขวา
สวัสดีครับพี่ทุกคนเจอกันนะพี่
ตีหนึ่งแล้ว
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาด้วยนะ
สวัสดีครับ
มีใครหาเล่นอะไรไหมครับพี่
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
กูจะไปเรียนเทคนิค
ว่า
เห็นนิ่ง
เปิดกาชาก่อนไอโอเว่นมานี่ดิไอซิกมานี่โอเว่นซิกมานี่หน่อยไม่ต้องไปเครียดนะเอาเล่นใหม่ตั้งใจทำใหม่ไม่ติดเล่นโอเคปะเพราะว่าคนเก่งใน STAR TOWN มันเยอะ มันไม่ใช่คิดว่าแค่เราจะเก่งนะเว้ยเราก็มีวันตายเหมือนกัน
จ้าพี่
เออต่อให้มึงเก่งขนาดไหนมึงแบกเพื่อนได้ขนาดไหนมันเล่นเป็นทีมอ่ะเออ แค่นั้นไม่ต้องใส่ใจอะไรสู้ๆน้อง
โอเคครับพี่โอเคครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวเอาไอ้นั่นออกด้วยไอ้มันชื่ออะไรวะ
กล้าพี่กล้า
เออ กูแม่งเห็นสตาร์แต่แรกแล้ว 9008 x 3D
โอเคพี่
เปิดแป้งทุกอันเลย ไอ้รีเฟกอยู่ไหมไอ้พร้อมยังพร้อมลอง test ดูไหม
ได้พี่ได้
อ่ะพอดีเลยมีคนออก มาแต่กี่โมงน่ะ
อะไรนะพี่
มาแต่กี่โมง
มาแต่5 ทุ่มครับ
โหมาดึกจังวะ
ไม่ผมเล่นตั้งแต่เช้าพี่ยังไม่ได้นอน
ไปฝึกเหรอ
ใช่
พี่เปานี่รถอะไรอ่ะ
R8 ครับ R8
แรงไหมพี่แรงไหม